สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับพี่หล่อลายพุ้ยอีกแล้วครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานครับ วันนี้ผมมาเที่ยวหาเพื่อนครับ มาแข่งขันตกปลาเป็นบ่อตกปลา เปิดใหม่นะครับ ที่ ตกปลาสวนยายฟีชชิ่งครับอยู่ที่ ตำบลน้ำแพร่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วันนี้ผมไม่มาตกครับผมมาดูบรรยากาศเพื่อนๆทีมงานครับตกปลาที่บ่อ ตกปลาคุณยายนะครับ เดี๋ยวไปชมบรรยากาศการตกปลา กันเลยนะครับ
เรื่องของผมอะ เรื่องของผมอะ แล้วมัน ไม่ใช่คุยมันเยอะทั้งตัว หายบอกเนี่ยครับรอดนะเราชอบใช้เนี่ยครับ
ครับตอนนี้ได้เริ่มเวลาการแข่งขันแล้วนะครับไปชมกันเลยครับ ครับชั่วโมงแรกนี่เป็นชั่วโมง น้ำเดือดครับปลาจะกินตอนชั่วโมงแรกนี่เยอะมากนะฮะ ไปชมนะเขาเยอะปลากันเลยนะครับ ครับตอนนี้ลงเบ็ด นะฮะปลากินเยอะมากนะฮะเป็นบ่อเปิดใหม่นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะ ช่วงน้ำเดือดนะครับ นะฮะปลาขึ้นเยอะมากนะครับคือบ่อนี้เป็นบ่อ เปิดใหม่นะครับ นี่ครับปลาตัวแรกนะครับ
ตะไคร้มาตะไคร้ ได้ครับ ตั้งเลย เบอร์ครับเบอร์17ครับ
ปลากินแล้วครับต้องรอคิวชั่งปลานะครับ นักตกปลาก็จะเอาปลามาชั่งกันเยอะมากครับชั่วโมงแรกนะฮะ
5.5 35เออว่าด้วย5 โล 5เอาปล่อยเลยปล่อยเลยครับปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อย มานี่เลยปลา ไอ้เกมก็มาเกม ไปมาไป ไอ้เกม เอาที่เครื่องครับผมก่อน เบอร์ครับเบอร์ไป เดี๋ยว กิโลปล่อยปลาเลยครับปล่อยเลย
อันนี้มัน50
ยอดสายยอดสาย มา จ้าไหนเลย
ครับงานที่นางล็อกหัวบอนี่ก็เรียบปลาแล้วนะครับ ตัวนี้วอดครับไม่เต็มปากครับต้องปล่อยนะครับ ครับตอนนี้ทีมงานของเราก็ได้เยอะปลาแล้วนะครับ
ออกเลยจ้องอ่ะ
ดูนะครับปลาน้ำเดือดปลากินดีมากนะครับ จะกินประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับ เข้าไปบ่อเปิดใหม่ครับปล่อยปลาไหลตันนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับส่วนมากผมจะถ่ายเป็นบรรยากาศตกปลานะฮะให้ดูกันนะครับ สำหรับการแข่งขันตกปลาดุกนี่ครับเอาปลาน้ำหนักที่สูงสุดครับถึงจะได้รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งครับ ครับปลาก็ทยอยกินเรื่อยๆนะครับ ทุกทีมงานก็ได้ยื้อปลากันเกือบจะทุกคนแล้วนะครับ ครับสำหรับวันนี้ผมไม่ได้มาตกปลานะครับเพราะวันนี้ผมพัก1วันนะครับผมก็เลย มาดูทีมงานของผมตกปลาครับในวันนี้นะฮะผมก็จะมาถ่ายบรรยากาศตกปลา ดุกให้ดูกันนะครับ
มีลิ้นตัวนี้โอ้ยใกล้ๆเนี่ย
เออไปปล่อยมันยังอ่ะ
81 85 86 87 88 89 91 92 93 94 95 96 เบอร์100 101 102 103 104 105 107 108 109 81 112 113 114 115 116 117 119
โอ้ใหญ่เว้ย ใหญ่ใหญ่อยู่ ตื่นเต้นบ่ได้
ชายประมง
ได้ขันเปล่า
อาหารตัวไปละ นุ่นพี่นิดเลยทีมตะปาก
ฮะ
ไอ้หน่อยปล่อยมองเลย
ใส่กระชังอ่ะหน่อย
ไม่เก็บยังไม่เก็บยังไม่เก็บ
โดนแล้ว เดี๋ยวตังวะขึ้นเลย
ปลาแม่โอ้โห
เออตุ๊กเขาอะพอเลยพอเลยเราขึ้นมาก่อนดิ
เอาแล้วย้อนสายยังกำแล้ว เอากดนะ
หมอนะ
ไม่กดในนี่กดในนี่
มาแล้วมาแล้ว
ดีนะไอ้มนไม่มาด้วยอ่ะ
ครับปลามันก็กินมันปลาก็ขึ้นเรื่อยๆครับชั่วโมงนี้นะฮะ แล้วแต่ดวงครับใครจะได้ปลาตัวใหญ่ครับ
ปลาใหญ่เข้าแล้วเล็กปลาเล็กหายแล้ว ลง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  ลง
เบอร์97 55ลำดับที่18เบอร์113 55ลำดับที่19เบอร์32 55ลำดับที่20เบอร์26 55 21เบอร์96 55ลำดับที่2 104ลำดับที่
ครับตอนนี้ทีมงานของเราก็ได้ปลาแล้วนะครับ
แน่นอนลูกพี่ โอ้โห เย้คนเก่งมาแล้วเว้ย
จัดไปมาปลดข้างหลังจัดไป <coughs> โอ้ ตัวใหญ่เลยเนี่ย
อ๋อ จริงมันก็อย่างในปากนะแล้วมันโดนสวนไง สอง ออกนอก แอมชีก็
โอเคครับสำหรับนี้วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ผมมาถ่ายบรรยากาศตกปลาให้ดูครับ วันนี้ผมไม่ได้มาตกครับวันนี้ผมมาเที่ยวหาเพื่อนที่ตกปลานะครับ ตอนนี้น่าประมาณจะบ่ายโมงครับผมจะขอตัวกลับก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ